วันนี้นะครับผมเราก็จะไปร่วมแบ่งปันกับชุมชนคนถูกรางวัลที่1นะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มขนของแล้วครับแล้วก็เตรียมเดินทางนะฮะไปคลองสามวาครับผมและเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างฮะ และนี่นะฮะเรากำลังเดินทางไปซอยสุเหร่าคลอง1ตอนนี้ทีมงานเนี่ยผมเนี่ยไปถึงร้านโชห่วยร้านหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนนะครับร้านโชห่วยร้านนั้นแล้วก็นำข้าวสารอาหารแห้งขนมเนี่ย มาแจก คนในชุมชนนั้นกันครับ ครับแล้วเราก็ ถึงร้านนะโชห่วยแล้วครับผมนะฮะนี่เราก็จัดเซตเอาไว้บางส่วนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างของจัดเสร็จยัง ตรงไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย ได้ครับ ไหนตรงไหนบ้างครับ เตรียมการก่อนนะครับว่าเราจัดของอะไรบ้างนะครับ นี่เราจัดไปกี่ถุงฮะเนี่ย300 ถุงนะ300 ชุดนะครับนี่ก็เป็นชุดนี้ฮะข้าวสารฮะมาม่านะครับแล้วก็ปลากระป๋องนะฮะน้ำปลาน้ำเปล่า นะครับผม300 ชุดฮะวันนี้นะครับ แล้วก็มีของใช้เนี่ยครับมีแฟบสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็ยาสระผมนะครับขอบคุณมากๆนะฮะร้านหมูรำพึงสาขากีบหมูนะฮะร้านนี้ก็มีทั้งของสดแล้วก็เป็นของแห้งนะครับผมใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะฮะเนี่ยสำหรับสายหมูกระทะอย่างเรานี่ก็น่ากินจริงๆ <laughs> นะครับเดี๋ยวทีมงานยกของขึ้นรถกันดีกว่าปะ ผู้ค้าของเรานะฮะมาให้กำลังใจอีกแล้วฮะลุงชัยโอ้ สวัสดีครับก็หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เจอลุงชัยบ่อยนะต้องบอกว่าลุงชัยนี่ FC ของเรามากครับเป็นผู้ค้าที่ลุยกันมาตั้งแต่เปิดแพลตฟอร์มมาเลยทีเดียวคอนเซ็ปต์ของเราคือวันนี้คือเหมือนกับชวนเพื่อนมาทำบุญน่ะชวนเพื่อนมาร่วมกันแบ่งปันน่ะใครอยากจะมาก็มาได้ Give it forward เนาะนะฮะเราแบ่ง1คนอื่นไปแบ่ง2อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสานต่อจากเราลงไปเรื่อยๆครับผมพอเรามาเนี่ยเราก็แจ้ง ทางทีมเจ้าหน้าที่สน.คณะยาวนะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆที่เป็นธุระให้อย่างที่บอกครับเรามาอยากช่วยชุมชนจริงก็ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับทุกอย่างต้องโฟล์ที่สุดแจกด้วยความรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ทั่วถึงนะครับ อากาศช่างเย็นจริงๆฮะวันนี้ สวัสดีครับสวัสดี ไป เราขึ้นรถกัน พวกเรานะมังกรฟ้านะครับผมเรามาแจกถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งนะฮะเสื้อแล้วก็ ร่มนะฮะให้กับทุกคนที่ ต้องการนะครับมาเข้ามารับฟรีได้เลยทำไมถึงต้องมาแจกที่นี่เพราะว่าวันนี้นะครับผมมีคนถูกรางวัลที่1ผ่านแพลตฟอร์มมังกรฟ้านะฮะสวัสดีครับมังกรฟ้ามาแล้วนะครับผม นะฮะเนื่องจากมีคนถูกรางวัลที่1ที่ชุมชนนี้นะครับผมงวดล่าสุดนี้นะฮะโอ้โหคนเพียบเลยฮะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับต้องบอกแล้วว่ากิจกรรมนี้เราจบเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น แคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ 2 ของปีนี้ ได้เป็นจุดเริ่มต้นและการแห่งการแบ่งปันนะฮะและอยากให้เจตนารมณ์ตรงนี้สานต่อให้กับเพื่อนๆ เราจะมาแบ่งปันให้กับชุมชนถูกรางวัลที่ 1 มังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวัง ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ